ซาว่าเราแบบ
สวัสดีจ้าตอนนี้ก็มา
บอกมาบอกว่าเราป่วยเรานั่นบอกว่า
ไฮ่แล้วค่ะ ตอนนั้นอยู่บ้านจ้าแต่ว่าตอนนี้มาฮอดไฮ่
โอ้ยถามเราเบิ่งไปหยังบัด เราจะจำหยังก็บ่ได้
ก็สิมากินตำบักต้องค่ะพี่กอตำสู่กินจ้า
โอ้ยนับมือ นับถอยหลังพุ่นแล้วเนาะผู้ใดก็นับถอยหลังให้เราพุ่นเนี่ย พอเรามาเสียว่าเจ้าป่วยเนี่ยฉันเว้าสู่เรา
ครับผม มาได้ครับตำบักต้องครับ นี่ครับ
ป่วยจนบ่รู้เรื่องแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วว่าเราไปไสมาบ่ซั่นแล้วว่าพอเราที่ตายไปแล้วนะเอายามาให้เรากินซั่นบัดนี้ฟื้นเนี่ยซั่น
แล้วคนบ่ขาดตายมันบ่ตายหรอก
ครับเป็นเหมือนกันนะ
โอ้ยผู้ใดก็ตื่นถามเราไปหยังนี่แหละมันจังบ้านน่ะเขามาตีแตก
นะครับจ้า ฉันมีปูเนาะ
วาย
<laughs> ข้าข้อกิริแล้ว
มา
แม่นค่ะ อันนี้ละตำบักต้องใส่ปูนี่ละเว้ย
ไปยัง
เจ็บคอเลย
ซ้อมอยู่เจ็บคอ
อืม
ปูคาคอ
เลยคาคอ
อืม
ก้างปูคาคอ
พระสวนผีเนี่ย
ลงไปบุญ
ครับ ลงแล้วลาบ้านนี่
แล้วก็ฟื้นเดือนนี้ล่ะพ่อปีกายน่ะโทรไปบ้านนี่หมอนว่าแม่พ่อสันขี่ซาเล้งได้ว่าซั่นมันแม่นบ่มันวิญญาณแล้วบ่ม่อน
เอาว่านั่นนี่ ต้องเอาแกะขามันออกอาจารย์ กินแต่โตมัน
ผู้ใดก็ตื่นแล้วแม่ซั่น
แต่ว่ามันหอมดีอยู่แต่ว่ามันคา
อืม
บ่เชื่อ
แต่ว่าโทรไปหาพ่อบ่ทันได้เรื่องอยู่เด้
ขามันแตก
หากเป็นทรงหลงๆลืมๆอยู่
ช่วงนั้นมันโควิดด้วยเนาะเราติด
แม่น
พี่หมอนไปใส่ละ
โควิดเข้า
เข้าห้องน้ำค่ะ
ครับโควิดเดินทางเขาพอดี
โอ้
อันนี้คนก็บ่อยากพยายามผมเด้อนะยันแล้วผมเป็น
แม่นแล้วเมื่อไปบางไหนก็กักโตกักโต
เดี๋ยวจักหน่อยเก็บบักตองกลับน้ำ
คนชาวบ้านกับผู้ใดก็
มาเลยครับ
หน่อยคนที่พยายามเพราะว่าโควิดเขาพอดี
แม่น
ต้นปี63น่ะผมป่วย
ปีเขาที่แรกเลยแล้ว
นอนกดจงอง เสียงนี่สิบ่มีจังซี่เลย อันนี้ผมก็เลยนอนหันหน้าเข้าฝาบ่อยากเว้านำคนบ่มีเสียงเหลือใจหลาย
อืม
คนไปเห็นก็ว่าโอ้ยบ่มีเหลือดอกเราหน้าเข้า
มันยังดอก
แซ่บ
ฝาแล้วเราบ่หัวซาคนว่าซั่น
มันรอดแล้ว
อืม
แล้วยางแล้วก็ยางบ่ได้แหม จนได้สู้จนคิดว่ามันบ่แม่นแล้วเว้ยแต่หนูมาบอกซุ
บัดนี้กลับขึ้นมาบัดนี้เป็นนุ่มกว่าเก่าบัดนี้
เป็นแฮงกว่าเก่ากว่าตะกี้ซ้ำ
จะไว้อย่างพาเรากลับเหรอผู้ใดก็งงเด้อเนี่ยซุ่มโมเราตายเบิดเหรอซุ่มแข็งแรงอยู่ตายเบิดเหรอ พุ่นเหรอแล้วป่วยอ่ะนับมือถอยหลังพุ่นเหรอ
อืม
แต่ว่ายานี่อย่าไปเฮ็ดเว้ย
มือใดเนาะผู้ใดยินข่าวรับบ่ได้ไปเห็นพ่อจนห้องไห้ซุมื้อ
คันบ่เฮ็ดก็ คันจ้างเขาก็เขาก็ล้นก็ลวกนะผมก็เลย
ยานี่อย่าไปเฮ็ดเว้ยยาฆ่าหญ้านี่
โอ้บริตัดนี่ใส่ไอ้ก๊อตบ่เห็น
แต่ว่าผมก็มี
ใส่วะ
ความ ป้องกันอย่างดีอยู่ว่า ผมไปฉีดแต่ยามเช้าพอประมาณ2
หอมบัวแดงใส่วะ
โมงผมกลับบ้าน
บ่เห็นลงยาน
ก็อาบน้ำอาบท่าล้างซักสิ่งซักผ้านอนพักผ่อน
ก็แม่นอยู่หรอกว่า เอาระยะซ้ำว่าหันล่ม
ในช่วงระยะยามเช้าแต่เช้าผมไปตี 5
แต่ผลบ่คือบ้านเฮาติล่ะพ่อเรามาเห็นผลบ้านเฮาเราสะอ่อนทั้งผลมันแรง
โอ้ยฝนมันแรงมันแรงหลาย
แรงเข้าตาย ผลทั้งที่มันตก
มาหันว่าไปจะทำพุ่นเนี่ยล่ะ
บ่
ว้ายบ่ไปเสีย
ใช้ภูมิแรง
เยอะ
เอามือนั่นตกอยู่ขอนแก่น
แล้ว
เอาไหม
ว่าซั่นเล่นอยู่ขอนแก่น
จ้า
2 เดือน
แล้ว
กว่าแล้วเด้ตรงแค่เดือน
เล่นอยู่ขอนแก่นแล้ว
โอ้บ้านนี้เดียว
ว่างไปหาเราโอ้ย
นี่มันก็เศร้า
แค่
ซาของตุ่มหมาซาของ
มือนี่เด้นี่
มันมาใส่
เออ
ซาขยะ
ไปไหม
ข้ามนี้พูดเห็นบ่มันข้ามไปกวางนี่
มันเล่นซาของสกปรก อ้อมทีบเลย
อะไรตัวแม่มันเนี่ยล่ะไปใส่
แม่นไปหานอนเหรอ
โอ
นอนอยู่แต่
้
อุ่น
ครับผม
มันบ่มีหม่องบ่อึดหม่องเล่นไหมพ่อไอ้นี่ก็ได้
โอ้ยตัวที่หานั่นใส่ถุงยางมันจะขี้หาถุงไอ้เจ้ากันเจ้าปลูกไว้รอบ
โอ้กำลังเผ็ดแห้งจ้า จังไหนขออนุญาตกินก่อนค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่จ้า
ต้น ผักกระเดาต้นกระเดา
เผ็ดอีหลี
หญ้ากระเดาน้อย